คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดจากปฏิทินจีนให้โชคงวด 17 มกราคม 2564 มาฝากท่านผู้ชมครับผลงานเมื่อปีที่ผ่านมาก็ให้โชคให้ชัยกับท่านผู้ชมไม่น้อยเลยนะครับตามปี 2564 ครับนี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับในงวดวันที่ 17 มกราคม 2564 มาก่อน 1 วันนะครับก็จะให้ปริศนาตัวเลขมาในวันที่ 16 ครับเราไปดูกันใกล้ๆไปดูกันชัดๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับชัดเจนเลยครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับปริศนาตัวเลขปฏิทินจีนให้โชคนะครับเดี๋ยวแอดก็จะแปลไปพร้อมท่านผู้ชมนะครับนี่ครับแอดแปลออกมาได้เรียงลงมาเลยครับท่านผู้ชมครับข้างบนเป็นเลข4ล่างเลข4เป็นเลข2แล้วก็เลข6แถวล่างสุดครับ3โดดเด่นๆเลยนะครับได้4ได้2ได้6ได้3สำหรับเลข6ครับกลับเป็นเลข9ได้นะครับก็จะได้เลขทั้งหมดทั้งมวล5ตัวครับท่านผู้ชม4 2 6 3และ9ครับท่านผู้ชมแอดจะสรุปชุด2ตัว3ตัวนะครับหรือว่าท่านผู้ชมจะสรุปเองก็ได้นะครับชุด2ตัว3ตัวเพราะว่าแต่ละคนแต่ละทางไม่เหมือนกันนะครับแอดสรุปมาได้ชุด3ตัวได้แก่4 2 6 4 2 3 4 2 9 4 6 3 4 6 9 4 3 9 2 6 3 2 6 9 2 3 9 6 3 9ครับท่านผู้ชมก็6ประตูกันได้เลยนะครับสรุปแล้วมี10ชุดนะครับชุด3ตัวจากปริศนาตัวเลขได้มา5ตัวนะครับเราไปดูในส่วนชุด2ตัวครับชุด2ตัวแอดสรุปมาได้เป็น4 2 4 6 4 3 4 9 3 9 2 6 2 3 2 9 6 3 6 9ครับท่านผู้ชมจับวางบนจับลงล่างกันได้เลยนะครับปฏิทินให้โชคก็จะมาให้โชคให้ชัยเราแล้วนะครับในปี 2564 เป็นงวดแรกของปีนี้เลยนะครับปีที่ผ่านมาก็ให้โชคให้ชัยกันมาแล้วนะครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอันนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่ 17 มกราคม 2564 ต้อนรับปีใหม่กันทุกคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ